เคยกินชาไข่มุกไหม
เคย
ไม่เคยใครเคยยกมือหน่อย คนเดียวเหรอ เดี๋ยววันนี้แบร์เลี้ยงพวกเดะทุกคนเลย ดูแถวตอนนี้เริ่มคึกคักขึ้นมาแล้วนะทุกคนดู วันนี้เตรียมมา100 แก้วหรือเกินๆหน่อยๆนะทุกคนใครอยากกินชาไข่มุกยกมือครับยกมือครับโอ้โห ยกมือ สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับผมดีใจมากทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่นะครับทุกคนวันนี้นะฮะเป็นวันดีมากๆแรกๆปกติก็ไปเหมานู่นเหมานี่ใช่ไหมแต่ว่าไม่เคยเหมาน้ำร้านตัวเองเลยเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนผมจะขนน้ำ100 แก้วไปแจกให้กับเด็กในหมู่บ้านลึกนะครับในนราธิวาสวันนี้ผมยืมซาเล้งของพี่ซาร์มานะครับทุกคน
ขับเป็นป่ะ
ขับได้
ขับได้จริงเนี่ย
เพิ่งหัดเมื่อกี้นี่เรามีน้ำแข็งสำหรับ100 แก้วนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปขนชากันเป็นชาไข่มุกแล้วก็แก้วแล้วก็หลอดแล้วก็เราไปแจกเด็กๆกันไป ตอนนี้นะครับทุกคนเราขนของเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องเขาเคลียร์ออเดอร์เสร็จแล้วมาดูทุกคนมีน้ำแข็งนะฮะนี่มาดูมีชาดูร้อนๆเลยทุกคนอันนี้คือชานมไต้หวันที่แบบทำมาสดๆนะฮะทุกคนนี่ชาแล้วก็มีไข่มุกน้ำตาลทรายแดงแล้วก็มีเนี่ยแก้วอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะไปแจกกันนะฮะทุกคนพร้อมยัง เดี๋ยวเราไปในหมู่บ้านลึกเลยทุกคนไป ทุกคนครับตอนนี้นะฮะเรามาถึงที่หมู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาเด็กๆกันนะครับทุกคนพี่ซันมาจอดนี่เลยจอดนี่เลยเด็ก เอาอะไรก้ม เคยกินชาไข่มุกไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
เคย
ใครเคยยกมือหน่อย คนเดียวเหรอ เดี๋ยววันนี้แบร์เลี้ยงพวกเดะทุกคนเลยเอาป่ะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยววันนี้แบร์เลี้ยงเดะทุกคนนะมีเพื่อนอีกไหมมีเพื่อนอีกไหม
มีนั่น
ไปเรียกเพื่อนมาเดี๋ยววันนี้แบร์เลี้ยงคนละแก้วไปเลยไปเลย โอ้ สุดยอดมา ต่อแถวเดี๋ยวเราจะเริ่มแจกนี่พร้อมยังครับมานี่เอาจริงๆเคยดูช่องพี่ไหม
เคย
เคยดู รู้หรือเปล่าว่าพี่มาที่นี่บ่อยรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ อะไรนะ
พี่เคยทดลองใน TikTok
ไอ้ยะรู้ด้วยทุกคนใครอยากกินชาไข่มุกยกมือครับยกมือครับ ยกโอ้โห ทุกคนครับนี่คือวิธีการทำไข่มุกนี่คือไข่มุกน้ำตาลทรายแดงที่เราทำเองนะครับทุกคนดูวิธีการใส่นะดูข้นมากทุกคนดู นี่ดู ไข่มุกร้อนๆทุกคนเห็นควันป่ะ น้ำแข็งครับใส่น้ำแข็งปุ๊บใส่น้ำทุกคน อาจจะดูไม่ค่อยพรีเมียมเพราะว่าเราอยู่บนซาเล้งนะ <laughs> ปกติพรีเมียมกว่านี้นะนี่ทุกคนแก้วแรกจากผมเอง bubble shake เอาไปแล้วครับ ขอบคุณครับลองกินลองกินดูลองกินดู ลองกินไหมลองกินไหม แม่ลองกิน <laughs> ไปเลยครับ ทุกคนครับ ดูแถวตอนนี้เริ่มคึกคักขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนดูวันนี้เตรียมมา100แก้วหรือเกินๆหน่อยๆนะทุกคนพ่อผมเกิดที่นี่โตที่นี่นะทุกคนแต่ว่าก็ย้ายบ้านไปอยู่นู่นนะครับผมไม่ค่อยได้มาพอพูดชื่อพ่อผมคือทุกคนรู้จักหมดเลยที่นี่ <laughs> มีเพื่อนอีกไหมมีเพื่อนอีกไหมมีอีกไหมไปเรียกเพื่อนมาเดี๋ยวไปจะแจกทุกคนเลยมาครับทุกคน ไปแล้วครับไปแล้วครับ เชิญครับเชิญครับโอ้โหขอบคุณมากครับเด้ครับไหนลองกินน้ำอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจริงป่ะจริงเปล่าอร่อยเปล่า
อร่อยจริง
อร่อยเปล่า
อร่อยจริง
พี่โมไหนใครอร่อยยกมือหน่อยยกมือยกมือโอ้สุดยอดทุกคนนี่ไม่ยกมือแสดงว่าไม่อร่อย เก็บเกสตาเกสตาตอนนี้นะครับทุกคนเริ่มสนุกมากขึ้นนะครับทุกคนบอกเลยว่านี่ชาวบ้านน้องๆหนูๆนะฮะเดี๋ยวเราแจกให้คนแก่ด้วยดีกว่าเนาะไม่จำเป็นต้องเด็กนะ แจกให้ผู้ใหญ่ด้วยขอบคุณมากนะครับ นี่ดูน้องเขามาช่วยทุกคนน้องเขามาช่วยทุก ขอบคุณครับ
เมื่อวันที่ใจเราหมดแรงอยากจะแพ้ไป กับสิ่งที่รุมเรารู้สึกว่าตัวเองต้องแพ้พ่ายมองดูหนทางฟ้าในวันนี้ไม่สดใส จะทำยังไงดี เปรียบวันเวลาก็เหมือนดังสายน้ำไม่ไหลกลับ มีความผิดหวังโอกาสทุกๆครั้งที่ไม่ได้ แต่ใครจะรู้บางอย่างวันข้างหน้าที่ยิ่งใหญ่ มันกำลังจะมาถึง
เอ้า พ่อผมมาด้วยทุกคน ทุกคน <laughs> อย่ามาทำไมนี่ อย่าดูเด็กๆเต็มเลย
โอ้
ขึ้นหน้าหรอขึ้นหน้าหรอ
น่
อ้าวเด็กๆรู้จักพ่อผมแต่ไม่รู้จักผมทุกคนรู้จักพ่อเบสด้วยเหรอ
รู้จัก
รู้จักได้ไง
ข้าวสุนัข
เข้าสุนัขกับพ่อเบ
ใช่
อ๋อโดนพ่อเบตัดทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ย้อนลงก่อนยะโอ้พ่อผมมาด้วยทุกคนสงสัยพ่อคงคิดถึงบ้านเกิดมากนะทุกคนโอ้โหนี่ขอบคุณแบบ แม่พิซซ่าพี่ชายพิซซ่า นี่ช่องนี้ช่องนี้ เอาอีกแล้ว <laughs> ฝากช่องตลอด ทุกคนครับตอนนี้นะฮะน้องๆเขาได้น้ำกันแล้วนะฮะมีเป็นไงบ้างฮะหนุกไหม
ก็สนุกค่ะ แต่ว่า
เปื้อนหมดแล้ว
ใช่
เดี๋ยวไปล้างมือเดี๋ยวไปล้างมือใครชอบน้ำบ้างยกมือหน่อย
เหนียวเหนียวหมดละ
โอ้ทุกคนตอนนี้เกลี้ยงยัง
เกลี้ยงแล้ว
ผมกะว่าจะไปแบบรอบหมู่บ้านนะแรกๆนะนี่หยุดที่เดียวแล้วก็น้องๆเขาวิ่งมานะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะฮะขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับทุกคนนี่ทีมงานผมนะครับทุกคนแล้วก็พี่ๆพี่พีซาร์แม่พีซาร์พี่ซาร์แล้วก็มูฟิตนะฮะตากล้องขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด sub นะครับเอาไว้ไปดูนะครับว่าคลิปหน้าผมมาทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้โชคดีครับบ๊ายบาย โอเคโชคดีครับ
วันที่ฝนฟ้ากระหน่ำแต่ใจ ไม่หวั่นแค่ล้มแล้วก็ลุกไป